ค่ะ ก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่เราพูดไปแล้ว 6 strategy นะคะ คือพูดถึงเรื่องของ vision indispensability พูดถึง boss rebranding นะคะ alert for office politics networking ตอนนี้ก็คือเรื่องของ transformation with the team หรือการที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะคะเพื่อจะก้าวสู่ตำแหน่ง กับทีมงาน นะคะ อยากจะเน้นย้ำนะคะว่า ไอการที่เราจะขึ้นตำแหน่งเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียว หลายคนเนี่ยมักจะคิดว่านะพี่ก็พูด บ้านๆหน่อยละกันก็ว่าเฮ้ยทำงานทั้งงานทำไมไม่ใช่กูวะหรือทำไม ถึงเวลาที่จะได้ตำแหน่งมันเปิดขึ้นมาทำไมไม่ใช่ฉัน นะคะแล้วทำไมเขาไม่เลือกฉันหรือทำไมเขาว่าฉันไม่พร้อมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในการที่คุณขึ้นตำแหน่งผู้บริหารเนี่ยตำแหน่งผู้บริหารจริงๆคือตำแหน่งผู้นำนะคะเพราะจำคำพี่ไว้นะคะตำแหน่งผู้บริหารหรือตำแหน่งหัวหน้างานคือตำแหน่งผู้นำ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นผู้นำมันต้องมีผู้ตาม ถ้าคุณเป็นผู้นำบอกว่าตัวเองเป็นผู้นำแล้วไม่มีใครตามเนี่ยนะคะ ก็คุณก็ไม่ใช่ผู้นำค่ะจริงๆแล้วคุณเดินอยู่คนเดียวนะคะและคุณคิดไปเอง ที่สำคัญก็คือนะคะจำได้ไหมคะพี่พูดว่า ถ้าตอนแรกของแรกๆที่เราทำงานเนี่ย ความเก่งกล้าสามารถของเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเจ้านายเยอะมากนะคะคือบอสของเรา แต่พอเราขึ้นตำแหน่ง หัวหน้างานหรือเป็นผู้จัดการแล้วเนี่ย ผลงานของเราจะขึ้นอยู่กับ ทีมงานของเรา การที่เราจะประสบความสำเร็จเราขึ้นไปอยู่ตำแหน่งผู้บริหารได้ เราก็จะต้องทำให้ ทีมของเราสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในบทนี้ นะคะ transformation with the team นั่นหมายถึงว่า ถ้าคุณทำให้ทีมของคุณประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของเขาก็คือความสำเร็จของคุณ นะคะ Top Management เนี่ย เมื่อเขามองลงมาจำได้ไหมคะหลังจากที่เราทำทุกอย่างแล้วว่าเรารู้ว่าเราอยากขึ้นสู่ตำแหน่งไหน เรามี career plan ของเราแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มี boss มี mentor นะคะแล้วมีสปอนเซอร์คอยสนับสนุนเราแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราก็ทำตัวให้ถูกกับวัฒนธรรมของบริษัทหรือสิ่งที่คาดหวังนะคะในบริษัทของเราแล้วที่สำคัญก็คือเรามีเครือข่ายทุกระดับนะคะแต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพราะคนที่จะช่วยคุณจริงๆคือมือเท้าของคุณเนี่ยก็คือทีมงาน นะคะถ้าคุณไม่เห็นความสำคัญของทีมงานคุณไม่มีทางได้ขึ้น นะคะเพราะเอาเข้าจริงเนี่ยจากที่พี่สัมภาษณ์ ผู้บริหารระดับสูงทั้งประธานบริษัท CEO Managing Director นะคะ VP Up หรือคนที่อยู่ใน board level ทุกคนพูดว่าเขาไม่มีทางมาถึงวันนี้ ถ้าเขาไม่มีทีม นะคะ มี CEO สองท่านพูดเลยนะคะว่าเขาต้องขอบคุณทีมงานเขา นะคะเพราะทีมงานเขาเก่งมาก เขาถึงมีวันนี้ นะคะมันพี่ขอเน้นย้ำ คุณจะได้เข้าใจว่าถ้าคุณจะเป็นผู้บริหารคุณคิดถึงแต่ฉันหรือตัวเราเองเท่านั้นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะ transform เราต้องทำยังไง นะคะ การที่เราจะเป็น manager ขึ้นเป็น director หรือ director ขึ้นสู่ CEO ก็ตามเนี่ย นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือทีมงานที่เก่ง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกทีมงานก็เป็นเรียกว่า skill หรือความสามารถที่สำคัญที่ผู้นำทุกคนเนี่ยควรจะต้องมี นะคะ ถ้ากลับไปถึง เรื่องของ vision vision เนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยมันเท่ากับคำว่าความฝัน วิสัยทัศน์กับความฝันเนี่ยใกล้กันมาก แต่ความต่างมันอยู่ที่ว่าความฝันเนี่ยมันได้แต่ฝันมันไม่มี action นะคะแต่ถ้าคุณเอาความฝันเขียนลงกระดาษ ใส่ไทม์ไลน์เข้าไปนะคะ แล้วใส่เวลาเหมือนว่าใส่ไทม์ไลน์และสามารถใส่ได้ด้วยว่าในแต่ละ ขั้นตอนหรือแต่ละตำแหน่ง คุณจะได้ในแง่ของ financial ด้วยได้เท่าไหร่ด้วย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอะไรยังไงพวกนี้พอคุณลงรายละเอียดแล้วที่สำคัญคือ คุณสามารถ ชี้ออกมาได้ด้วยว่าใครจะเป็นทีมที่ทำให้คุณถึงความฝัน หรือเราเรียกว่า dream team ปัญหาคือ ทุกคนเนี่ยคิดใหญ่นะคะ think big ค่ะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่มีทีม นะคะกลายเป็นว่าความฝันใหญ่กว่าทีม เพราะฉะนั้นบทนี้ที่พี่จะบอกก็คือ คุณต้องมีทีม ที่ใหญ่กว่าความฝัน หรืออย่างน้อยก็ใหญ่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถคัดเลือกคนที่เหมาะ นะคะเข้ามาอยู่ในทีมคุณได้ ความฝันคุณจะเป็นจริง แต่ถึงกระนั้นถ้าเผื่อเขาไม่เหมาะหน้าที่ของคุณคือ ต้องพัฒนา นะคะการเป็น leader นะคะจอห์นแม็กซ์เวลล์พูดว่า ถ้าคุณต้องการเติบโตแบบธรรมดานะคะ if you want to have some growth นะคะ you go lead follower ก็คือคุณนำนะคนที่เป็นผู้ตาม แต่ถ้าคุณต้องการโตอย่างระเบิดระเบ้อ if you want explosive growth เนี่ย คุณต้องนำ leader นั่นหมายถึงคุณจะต้องสร้างผู้นำ นะคะหลายๆคนมาช่วยคุณ นะคะแล้วผู้นำเหล่านั้นล่ะค่ะ เขาก็จะแยกย้ายกันไปสร้างทีมของเขา แล้วก็จะทำให้บริษัทของคุณ นะคะเติบโตยิ่งขึ้นไปอีก นั่นหมายถึงการทำให้โตอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้นะคะ การที่เราจะขึ้นจากตำแหน่ง Manager ขึ้นไปเป็น Director นะคะพี่พูดง่ายๆอย่างนี้ก่อนละกัน สิ่งที่คุณต้องมีมากกว่าคนอื่นนะคะก็คือ คุณจะต้อง มี 6 ข้อนี้นะคะพี่ขอพูดสั้นๆละกันนะคะก็คือ 1. คุณจะต้อง เป็นผู้นำนะที่สามารถพัฒนาคนอื่นได้ นะคะแล้วอันที่2ก็คือคุณจะต้อง มีความสามารถในการคัดเลือกคนที่ถูกต้อง recruit the best นะคะ ผู้บริหารท่านหนึ่งบอกพี่ว่า ถ้าเราเป็นผู้นำที่เก่งและประสบความสำเร็จ นะคะหรือถ้าท่านเนี่ยจะเลือกใครขึ้นมาแทนเนี่ยหรือมาเป็นผู้นำในทีมของท่านเนี่ย ท่านจะดูว่าไอ้คนคนนี้ สามารถพัฒนา leader คนอื่นได้ด้วยไหมหรืออีกอันนี้ที่ท่านมองก็คือว่าเวลามีโปรเจกต์อะไรใหม่เนี่ยคนคนนี้สามารถเลือกคนที่ถูกต้อง ถูกเวลา นะหมายถึงอะไรคือมีความรู้ความสามารถเหมาะกับงานหรือแผนการที่จะไปในอนาคตหรือไม่ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนมีนะคะพูดง่ายว่าคุณต้องมีความสามารถที่จะ put the right man to the right job แล้วแม้กระทั่งว่า สามารถที่จะ เลือกให้คนมาทำงานแทนตัวเองและตัวเอง step down ไป เพื่อความเจริญของบริษัท เพราะว่าคุณไม่ได้เก่งทุกเรื่องถูกไหม นะคะเพราะอันนี้เนี่ย recruit the best นะคะแล้ว recruit the right people นะคะให้เหมาะกับสถานการณ์ นั่นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำแล้วต่อมานะคะที่คุณจะต้องมีถ้าไม่มีก็ต้องรีบพัฒนานะคะก็คือคุณต้องมีความรู้ในการ ทำแผนกลยุทธ์ เรียกว่าต้องมี strategic thinking นะคะเพราะ ถ้าเราไม่รู้ว่า direction หรือบริษัทของเราจะไปทางไหนเราไม่สามารถรู้ว่าแนวโน้มของธุรกิจไปอย่างไรอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายนะคะเขาพูดกันถึงเรื่องของ disruption เรื่องของทำอะไรที่แตกต่างกว่าเดิมถ้าคุณยังอยู่ในโลกเก่ายังใช้ทุกอย่างเป็นอัตโนมือหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่มีเทคโนโลยีเข้ามา ก็บอกได้เลยว่าคุณจะเป็นไดโนเสาร์ตัวต่อไปค่ะ นะคะคือคุณจะสูญพันธุ์ในเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ยคุณต้องมองหาผู้นำ นะคะแล้วทีมงานที่เขามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีปัจจุบัน นะคะเพื่อที่จะสามารถ ประยุกต์ความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นประโยชน์แล้วพาบริษัทให้ก้าวต่อไป ในอนาคตได้วันคุณจะต้องมีเรื่องของ strategic thinking แล้วที่สำคัญนะคะ คนที่จะขึ้นตำแหน่งผู้บริหารเนี่ยคือคนที่สามารถ รู้ว่า งานของตัวเองเนี่ยนะคะ พี่ต้องใช้ไงเนี่ยหมายถึงว่าต้องรู้รอบรู้ทั้งธุรกิจไม่ใช่รู้แต่แผนกของตัวเอง นะคะเช่น ถ้าอยู่แผนกการตลาดเนี่ยการตลาดเนี่ยเป็นขาใช้เงินถูกไหมคะเพราะเราจะใช้เงินไปเพื่อสร้างแคมเปญเพื่อให้เกิดยอดขายนะคะทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักอะไรต่างๆนานา ถ้าคุณรู้แค่นี้ คุณก็จะหวงว่าถ้ามีบัตเจ็ตเท่าไหร่คุณจะใช้ให้หมดเพื่อสร้างผลงาน นะคะแล้วคุณจะโมโหทุกครั้งถ้าเผื่อตัวเลขบริษัทไม่ถึงแล้วเจ้านายหรือผู้บริหารบอกว่าให้ตัดบัตเจ็ตการตลาด นะคะถ้าคุณเป็นคนแบบนี้แล้วคุณก็โวยวายแล้วคุณก็ไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ผู้บริหารเขาจะมองว่า คุณเนี่ย ยังไม่โตพอหรือพูดง่ายว่าเขาเรียกว่าไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ไม่มีความเป็นผู้บริหารหรือไม่เหมาะที่จะเป็นผู้บริหารเลยเพราะคุณเห็นแก่ตัว นะเห็นแต่ตัวเองเป็นหลัก แต่ถ้าคุณเป็นอีกแบบหนึ่งคือ อ๋อ เข้าใจค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ดิฉันขอใช้แบบนี้ได้ไหมคะต้องการตัดเท่าไหร่คะสมมุติต้องการตัด10 ล้านถ้าอย่างนั้นดิฉันขอกลับไปดูก่อนว่าจะตัดส่วนไหนอย่างไรได้บ้างถ้าส่วนที่สำคัญขอเก็บไว้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดยอดขายอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าส่วนไหนจัดการได้และยังไม่ได้ใช้เงินดิฉันจะรีบตัดให้เลยนะคะแล้วทำด้วยความเต็มใจ เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยการที่คุณจะเป็นผู้บริหารนั่นหมายถึง คุณจะต้องเป็นทีมเดียวกันกับทาง CEO หรือประธานบริษัทหรือผู้นำ ในการที่จะทำให้บริษัทอย่างแรกคือ ได้กำไรถูกไหมคะ ถ้ามันตัวเลขไม่ถึงหรือมีแนวโน้มที่จะไม่ได้กำไรก็ต้องไปช่วยกันลดคอส อันนี้มันคือความรับผิดชอบร่วมกัน เพราะฉะนั้นการมีความรู้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยนะคะทำมาหากินอะไรอยู่ในสถานะอะไรได้รายได้จากอะไรมีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วสิ้นปีจะมีกำไรหรือไม่กำไรอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจาก manager ธรรมดา นะคะเราเรียกว่า business acumen ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณควรเรียนรู้มากที่สุดนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของ decision making นะคะเคยได้ยินไหมคะที่เขาพูดว่าเก่งไม่กลัวกลัวช้า นะคะสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นก็คือถ้าหากคุณเป็น manager ที่ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยเนี่ยนะคะ หลายๆท่านที่พี่สัมภาษณ์เนี่ย บอกว่าการที่ผู้บริหารไม่ตัดสินใจเนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันทำให้บริษัทเสียหายมากกว่า นะคะเพราะว่าบางทีมันเกิดเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจกระทันหันหรือเกิดวิกฤตการณ์เนี่ยแล้วคุณไม่ตัดสินใจ มันจะทำให้บริษัทเสียหายอย่างเช่นสมมุตินะคะว่า มันเกิดเหตุการณ์ว่าสมมติของส่งมาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะมันเกิดรั่วแล้วปรากฏมันเป็นสารเคมีที่อันตราย เรื่องส่งถึงคุณแทนที่คุณจะบอกว่าโอเคงั้นรีบจัดการเข้าพื้นที่แล้วสามารถซีลมัน เร็วที่สุด นะคะแต่คุณบอกว่า เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวรอประชุมก่อนละกัน อะไรอย่างเงี้ยซึ่งนาทีนั้นอาจจะเป็นนาทีวิกฤตแล้วก่อนที่คุณจะได้ประชุมกันนักข่าวถึงแล้ว นะคะมันเกิดผลร้ายกับบริษัทคุณเยอะแยะกลายเป็นว่า แทนที่คุณจะ ได้รับความชื่นชมว่าคุณมีความรับผิดชอบกลายเป็นว่าเขาก็ด่าคุณว่าคุณนะคะเหมือนฆาตกรคุณทำลายสังคมหรือคุณทำให้คนมีปัญหามันคล้ายๆกับกรณีที่ เรือน้ำมันรั่วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารที่เก่งหรือคนที่อยากจะขึ้นผู้บริหาร ต้องมีความสามารถในการตัดสินใจคือตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่ได้นะคะบนพื้นฐานของสิ่งที่ดีที่สุดกับบริษัทแล้วกับผู้คนที่เกี่ยวข้องนะคะถ้าอยู่เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็จะต้อง make sure ว่าเป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นด้วยถูกไหมคะแล้วก็กับทีมงานของเราคือทุกคนจะต้องวินนั่นคือสิ่งที่ สำคัญที่สุด แล้วต่อมาก็คือคุณจะต้องเป็นผู้นำ นะคะเมื่อกี้พูดไปแล้ว แต่ที่จะเน้นย้ำก็คือ ผู้นำหมายถึงคนที่จะนำคนอื่น นะคะสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทได้ ผู้บริหารทุกท่านที่พี่สัมภาษณ์พูดว่า คุณจะต้องมี soft skill นั่นหมายถึงคุณจะต้องเก่งเรื่องของ communication การสื่อสารเนี่ยเป็นหัวใจของการเป็นผู้นำ ถ้าพี่จะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ บารักโอบามาเห็นไหมคะ เขาอายุแค่40กว่าๆและเป็นครั้งแรกที่เข้าสู่การเมืองเขาสื่อสารชัดเจนคือ change เขาพูดชัดว่าเขาจะนำอะไร มาเปลี่ยนแปลงสังคมอเมริกัน แล้วที่สำคัญคือ เขาโฟกัสชัดเจนนะคะแล้วพูดมีจังหวะจะโคนแล้วแผนการในการสื่อสารเขาเนี่ยชัดเจนมาก นะคะ แล้วคุณคิดดูว่ามันกลายเป็นประวัติศาสตร์โลกไปเลยที่อเมริกันเนี่ยมีคนดำขึ้นเป็นประธานาธิบดีทั้งนี้ทั้งนั้น คือการสื่อสาร ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ ในอดีตเนี่ยมันก็พิสูจน์มาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วว่าการเป็นผู้นำคุณจะต้องมีความสามารถที่ดีที่สุดที่ติดตัวคุณเลยคือการพูดกับที่สาธารณชนและที่สำคัญคือ พูดให้ทีมงานของคุณ นะคะไปสู่จุดหมายเดียวกัน พูดเชิญชวนพูดให้กำลังใจนะคะแล้วที่สำคัญคือทำให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกันว่าบริษัทเราจะไปทิศทางไหน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเป็นผู้นำ เราต้องเป็นผู้นำที่ influential เรียกว่าอะไรมีบารมีหรือ พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าภาษาไทยพูดว่าอะไรแต่ในความหมายว่าคุณสามารถที่จะโน้มน้าวหรือสามารถที่จะทำให้คนเนี่ยเชื่อคุณและไปตามคุณได้ นะคะ แล้วที่สำคัญต่อมาแล้วเป็นสำคัญมากๆโดยเฉพาะถ้าคุณ เป็นผู้นำก็คือ คุณจะต้องมีจรรยาบรรณค่ะ นะคะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า ethic นะคะหมายถึงคุณจะต้องมีความซื่อสัตย์ มีจรรยาบรรณในการทำงานคุณจะต้องไม่ขี้โกงไม่คอร์รัปชันเอาพูดง่ายๆอย่างนี้ละกันนะคะประเทศชาติเราก็กำลังรณรงค์เรื่องนี้อยู่เพราะอะไรคะ ในบริษัทหรือแม้กระทั่งในครอบครัวของเราก็ตาม เด็กๆลูกๆหรือลูกน้อง นะคะเขาจะทำตามตัวอย่างที่เขาเห็นค่ะ ถ้าคุณไม่อยากให้ลูกสูบบุหรี่คุณก็อย่าสูบบุหรี่ ถูกไหมคะเพราะว่าถ้าคุณสูบแสดงว่ามันทำได้มันถูกต้องเหมือนกันถ้าเป็นผู้นำถ้าคุณคอร์รัปชันข้างล่างมันก็ทำตาม เขาถึงมีภาษาพูดกันว่าแม่ปูกับลูกปูไงคะ นะคะหรือถ้าเขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นก็ได้ คุณเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเขาก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้บริษัทคุณเติบโตยืนยาวคุณก็จะต้อง นะคะมีจรรยาบรรณมีความซื่อสัตย์ แล้วชัดเจนว่าอะไรถูกอะไรควรนะคะนั่นก็จะทำให้คุณเป็นผู้นำที่ลูกน้องเคารพนับถือ ไม่มี ผู้ตามคนไหนหรอกค่ะที่อยากตามผู้นำที่เป็นคนขี้โกงที่เป็นคนไม่ซื่อสัตย์นะคะเพราะถ้าคุณเป็นอย่างนั้นเขาก็จะไม่นับถือคุณ เอาล่ะค่ะถ้าพูดมาถึงตรงนี้พี่อยากจะบอกว่า ที่เน้นย้ำก็คือ การขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำ คุณไม่สามารถไปคนเดียวได้ อย่าคิดว่าจะเป็นซุปเปอร์แมนนะคะเพราะถ้าคิดอย่างนั้นคิดผิด ในโลกแห่งความเป็นจริงคุณไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองคุณไม่ใช่ซุปเปอร์แมน แล้วอย่าคิดว่าคุณเป็น Die Hard นะคะเพราะคุณก็ไม่สามารถจะเข้าไปสู้กับปืนหลายสิบกระบอกด้วยตัวคนเดียวนะคะสู้กันแทบตายเนี่ยนะแผลเผลอไม่มีไม่จริง ในชีวิตจริงคือ คุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณมีทีมที่สำเร็จค่ะ ค่ะก็ขอให้น้องๆทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะทั้งหมดนี้คือ Vibrant Strategy หรือ 7 กลยุทธ์ในการที่คุณจะขึ้นสู่ตำแหน่งในฝัน ขอให้น้องๆนะคะลองนำไปปฏิบัติดู มันไม่ได้มีกฎชัดเจนว่าจะต้อง 1 2 3 4 5 แต่ที่พี่ใส่ไว้ให้นี่ก็คือว่ามันเป็นเทคนิคและเป็นประสบการณ์เป็นสิ่งที่พี่เรียนรู้จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วจากพี่ๆที่กรุณานะคะให้เรียกว่า Secret of Success หรือความลับแห่งความสำเร็จของเขา แล้วถ้า นะคะสนใจนะคะอยากติดตามแล้วอยากฟังฉบับเต็มจริงๆนะคะก็ขอเชิญชวน วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะคะ สมาคม APC หรือ Association of Professional Coach หรือสมาคม พัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะซึ่งเป็นสมาคมที่ไม่ได้ทำเพื่อหวังผลกำไร นะคะเราจัดงานขึ้นวันนั้นเนี่ยนะคะ เพื่อที่พี่จะสอนเรื่องของ Vibrant Strategy นี่อย่าง เต็มๆเลยทั้งวันนะคะก็จะมี ในรายละเอียดเยอะยิ่งขึ้นมาเรียนรู้เทคนิคนะคะมาเรียนรู้ว่ามันมีอะไรที่มากไปกว่านี้ได้ที่วันนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ นะคะหนังสือที่พี่เขียนเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มันไม่ได้ถูกขายในประเทศไทยนะคะถ้าใครมาซื้อตั๋ว มาเรียนในวันนั้นเนี่ยนะคะพี่ก็จะมอบให้กับทุกคน1เล่มนะคะก็ limited edition แล้วถ้าอยากได้ลายเซ็นก็จะเซ็นให้นะคะแต่ลายเซ็นนี่เป็นลดราคาอะไรไม่ได้นะคะ <laughs> นอกจากว่าเพียงแต่ว่าก็อยากจะให้น้องๆทุกคน ได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือนะคะซึ่งเป็นหนังสือที่ทำด้วยใจจากใจแล้วอยากให้น้องๆทุกคนนะคะก้าวสู่ตำแหน่งผู้บริหารนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตมีความสุขนะคะทั้งครอบครัวและหน้าที่การงานค่ะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะโชคดีนะคะ ไม่มีอะไร จะนำพาความสุขและความสำเร็จมาให้เราได้ นอกจากเรานะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยน้ำมือเราค่ะแล้วที่สำคัญก็คือเรียนรู้ไปแล้ว ขอให้ take action ขอให้ทำจริงจังและขอให้ทำอย่างต่อเนื่องค่ะสวัสดีค่ะ